อ่าเล่นทรายได้ครับ อ้ามอึ๊บอื้อหืออร่อย ระวังนะ อ่า นู่นนู่นนู่นกองกองอ่าขึ้นไปเล่นได้ครับ เออค่อยๆเดินเดินขึ้นไปได้ เดินขึ้นไปได้ นี่ไงทราย มาตรงนี้นี่มังกรมาตรงนี้นี่ มาตรงนี้เออเอามาเดี๋ยวป้าพามาดูตรงนี้ไหนนี่ไงกองนี้อ่ะไหนฮึบจับได้อ่ะ เออ อุ้ย นั่งเลย เปิดไหม ห้ามเข้าปากนะห้ามนะ ห้ามเอาเข้าปากนะครับ เป็นไงดีไหม อ่า โอ้โหดีไหมเออ นี่ไงก่อน นี่ขุดออกมา อืม เออดู ขุดดูได้ครับ เป็นไง ขุดดูได้ เป็นไง สนุกไหม ไอ้ป้าซื้อป้าซื้อขุด อ่ะเอาเอาเอาไป เดินได้ไหมอุ้ย อะไรอ่ะระวังนะระวัง ไหนปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป อุ้ย เปิดนะเปิดนะ เออ <laughs> สนุกไหม ขุดได้ขุดได้ ขุดนี่ขุดนี่ ขุดนี่เออ ทำก่อน ขุดได้นี่ ขุดขุดได้ เออขุดได้ ขุดได้เออ ขุดได้ครับขุดได้ เออ ไหน ข้างหลังนี่ไงขุดนี่ไงก้อนเริ่มเลยนี่ นี่ก้อนเริ่มเลย เออเดินขึ้นไปหยิบขึ้นเออขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ ขึ้นไปหยิบได้ อุ้ย มังกรเดินมาตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ ได้ อืม โอ้ไม้นี่เจาะเจาะตรงนี้เออเจาะ เจาะเจาะได้ อุ้ยอุ้ยเดินมาอุ้ย อุ้ย มันเป็นยังไงมันหนืดหนืด เอาน้ำไหมน้ำไหม น้ำไหม เอาน้ำน้ำ เอาน้ำน้ำน้ำ เอาน้ำ นี่นี่ไงเจาะตรงนี้ไง นี่เจาะตรงนี้ เอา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 ทราย นี่ป้าทรายมาเจาะให้ดูนี่นี่ นี่ เฮ้ยเจาะเจาะเจาะ เอ๊ะ เฮ้ยใครหยิบขึ้นมา อะไรเนี่ย เฮ้ยใครขึ้นมา เฮ้ยมังกรขึ้นมาอ่ะ อืม เฮ้ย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 หล่นนะเฮ้ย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  โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหเก่ง โอ้โหใครเก่ง ใครเก่งครับใครเก่ง mungkorn เก่งเหรอครับ นี่ไม่ได้นี่ของป้า นี่ครับไม่ได้อันนี้ตั้งไว้เฉยๆไม่ไม่ทำอะไรตั้งไว้เฉยๆอันนี้เราตั้งมันไว้เฉยๆมังกร เออ ไหนไหนไหนจับจับอันนั้นเหรอเออไปดูซิคืออะไร เอออะไรอ่ะ ไประวังหล่นหล่นหล่นนะล้มล้มนะ นู่นไปดูไปดูทรายดีกว่าอ่ะ นี่นี่ป้าพาไปเล่นทรายดีกว่า แหม